ขอบคุณสำหรับโปรเจกต์นี้นะคะ
ยินดีครับ
ฉันจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเลยนะคะ
สู้ๆนะออย ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนถามผมได้เลยนะ
ค่ะ
นี่ส้มเอาไว้รองท้องนะ
ขอบคุณนะคะ ฉันทำงานอยู่ที่นี่ได้3 ปี จนได้เป็นแฟนกับชาติ ชาติเขาเป็นคนที่ให้เกียรติฉัน ขอโทษนะที่มาช้า
ไม่เป็นไร ฉันก็เพิ่งมาถึงเหมือนกันอะยังไม่ทันได้สั่งอะไรเลย นั่งก่อนสิ ข้างนอกอากาศร้อนๆแบบนี้ น้ำเย็นๆสักแก้วนะคะ
ขอบคุณนะครับ เอ๊ะ ต้นไม้ต้นนี้ดูแห้งๆนะครับ คงไม่ได้รดน้ำมานาน ผมว่า รดน้ำต้นไม้หน่อยดีกว่า
เขามักจะหาทางที่จะหลบเลี่ยงผู้หญิงคนอื่นที่เข้ามาตีสนิทกับเขาเสมอ
อะไรของมึงวะ กลางวันแสกๆชวนมากินเหล้าเลยเวลานี้วะ
เออน่ะไม่ต้องพูดมากมามามาชนชนชน
มา
เฮ้ยชาติ เฮ้ย อะไรวะกินไปไม่กี่แก้วเองเมาแล้วเหรอ
เดี๋ยวพวกเราขอตัวกลับก่อนนะ สงสัยชาติจะเมามากแล้วอะ ปกติเขาก็เป็นคนดื่มเก่งอยู่นะ แต่วันนี้ เขาคงไม่สบายแน่ๆเลยอะ
โอเคไม่เป็นไรไว้เจอกันใหม่แล้วกัน
ไป กลับบ้านนะ ไปก่อนนะคะ
โชคดีโชคดี
บ๊ายบายโชคดี
อ้าว คุณไม่ได้เมาหรอกเหรอ
คุณก็ ถ้าผมไม่แกล้งเมาผมจะหาเหตุผลที่ไหนพาคุณกลับก่อนล่ะ
มามาออยชาติชน
มา ชนด้วย
ชาติจะคอยห่วงใยและแคร์ความรู้สึกของฉันเสมอ ค่ะ
กลับบ้านกันเถอะ แฟนของคุณเป็นแบบนี้ไหมครับ
หนูเห็นแฟนพี่อยู่กับผู้หญิงคนอื่นจริงนะ
ชาติเขาบอกพี่แล้วล่ะ ว่าเขาอะไปคุยงานกับลูกค้าที่เป็นผู้หญิง แล้วเขาก็ส่งรูปมาให้พี่ดูแล้วนะ นี่ไง
พี่เชื่อคนอื่นง่ายไปไหมระวังจะโดนหลอกไม่รู้ตัวนะ
ใครจะหลอกพี่อะพี่ไม่สนหรอกนะ แต่คนคนนั้นอะต้องไม่ใช่ชาติ เพราะว่าพี่เชื่อใจเขา
เขาเชื่อใจผม ไว้ใจผมมาก ไม่เคยคิดเล็กคิดน้อย และไม่เคยระแวงผมเลย
ออยครับ คุณเห็นกล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆที่วางอยู่บนโต๊ะคุณไหมครับ
อ๋อ กล่องสีแดงใช่ไหมคะ ฉันคิดว่าเป็นขยะ ฉันก็เลยเอาไปทิ้งที่ถังขยะแล้วค่ะ
อะไรนะ นั่นมันกล่องแหวนนะออย คุณเอาทิ้งทำไมอ่ะ
ถ้าคุณรีบไปหาที่ถังขยะตอนนี้ก็น่าจะทันอยู่นะคะ
ทำไมคุณไม่เปิดดูก่อนละออย ผมซื้อมาแพงนะ
ถ้าคุณไม่รีบไปหาที่ถังขยะตอนนี้ ถ้าแม่บ้านเอาขยะไปทิ้ง ฉันก็ไม่รู้ด้วยนะคะ
โถ่ย
เพื่อเป็นการให้เกียรติผม ออยจะปฏิเสธผู้ชายที่เข้ามาทุกคน ทั้งๆที่ผู้ชายเหล่านั้น รวยกว่าผมมาก
ออย เป็นแฟนกับผมนะครับ ผมแอบชอบคุณมานานแล้ว
คุณมีบ้านไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วคุณมีรถไหมคะ
ไม่มีครับ
แล้วถ้าฉันเป็นแฟนกับคุณ คุณต้องเอาเงินมาสู่ขอฉันสัก10 ล้านบาท มีไหมคะ
ไม่มีครับ
โอ้ยงั้นฉันก็เป็นแฟนกับคุณไม่ได้แล้วล่ะ
แล้วถ้าเป็นผมนะครับ
ถ้าเป็นคุณ ฉันขอแค่คุณพาฉันไปกินข้าวก็พอค่ะ ตอนเนี้ยฉันหิวจะแย่อยู่แล้ว
ได้สิครับ ไปเราไปกินข้าวกันเถอะ
ความรักเป็นเรื่องของจิตใจ
เราจะรักคนคนนั้นหมดหัวใจ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับเรา